สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆเลยค่ะคุณ
สวัสดีค่ะอมรค่ะ
อมรรัตน์ บรร
นฤทร
ณฤทรโอ้เปลี่ยนชื่อจนจำใครไม่ได้เพราะรวยแล้วยิ่งเปลี่ยนชื่อเรื่อยๆนะคะเป็นการเอาเคล็ดวันนี้ ชื่อจริงๆคือพี่สาลี่
จ้ะ
จำชื่อเดิมดีกว่า
ค่ะ
พี่สาลี่อดีตเดิมเป็นไงถึงมาทำ JC ค่ะเมื่อก่อนทำอะไรอยู่
งมหอยหาหัวปีแล้วก็เย็บผ้าโหลค่ะ
บอกดังๆเลยค่ะเขาไม่ค่อยได้ยินหรือเปล่า
ได้ยิน
โฮมหอยหาหัวปลี
แล้วก็
เย็บผ้าโหล
ค่ะ
นะคะนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดที่พี่ก็ทำเราได้เจอกันเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว
11 ปีแล้วค่ะ
11 ปีด้วยยาโหย้งเหิงแค่เพียงขวดเดียว
ขวดเล็กขวดเดียว
ขวดเล็กขวดเดียวนะคะแค่เพียงขวดเล็กขวดเดียวคุณเชื่อหรือไม่ว่ายาแค่เพียงขวดเล็กขวดเดียวทำให้ชีวิตของพี่ดีดีค่ะดีดีอย่างไรได้อะไรจาก JC คะที่ไม่เคยได้อะไรบ้างคะ
ได้บ้านได้รถและก็ได้ประสบการณ์ที่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศมา10 กว่าประเทศแล้วค่ะ
10 กว่าประเทศนะคะนี่คนไม่มีความรู้แค่ป.6
ความรู้แค่ป .6
ค่ะแล้วก็โชคดีอย่างหนึ่งได้ข่าวว่าสามีป่วยเป็นมะเร็งตับ
ค่ะเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายจากที่หมอไม่รับ3 โรงพยาบาลและหมอบอกว่าให้รักษานอกเวลาได้ไหมหมอมา5 คนหมอก็มาตรวจบอกว่าไม่ไหวแล้วคือไม่ไหวก็ไม่รักษาแล้วทีนี้ก็เลยหนูก็เลยขอกับหมอว่าขอให้รักษานอกเวลาก็คือจะรักษาเฉพาะเสาร์อาทิตย์ ที่โรงพยาบาลภูมิพล แล้วหลังจากนั้นมาก็คือเราก็ไปเอายาที่หมอมาเอายาที่หมอมากินเสร็จแล้วทีนี้ถามหมอว่าหมอห้ามอะไรไหมหมอบอกว่าไม่ต้องห้ามเพราะว่าโอกาสเขาอยู่แค่เดือนเดียว
ค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้ได้9 เดือนแล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไปตรวจมาครั้งสุดท้ายที่โรงพยาบาลเกษมโรงพยาบาลจันทรุเบกษาหมอบอกว่าไม่พบเชื้อแล้ว
ค่ะดื่มไปเยอะไหมคะยาน้ำสมุนไพรโหย้งเหิงค่ะ
ทั้งหมด6 ลังค่ะ
6 ลัง คุณคิดว่ายา6 ลังแล้วทำให้ชีวิตคุณดีดีน่าจะดื่มไหมคะแพงไหมคะตัวยานะคะ
ไม่แพงค่ะ
ไม่แพงที่มีโอกาสซื้อชีวิตสามีกลับมาอีกครั้งนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเราบอกเลยค่ะว่าสุดยอดยาจริงๆในวันที่ 21 นี้นะคะสามีดีใจมากที่รอดป่วยด้วยมะเร็งและไม่พบเชื้อมะเร็งที่ตับอีกแล้วเอาผลการตรวจไปยืนยันว่าเขาได้ดื่มยาน้ำสมุนไพรเพื่อไปเป็นสักขีพยานนะคะว่าเขาไม่ป่วยเป็นโรคมะเร็งนะคะสยบด้วยโหย้งเหิงค่ะเพราะฉะนั้นเจอกันอีกทีวันที่ 21 ที่ไหนคะพี่บอกเพื่อนๆเลยค่ะ
ที่จอยหมากบางปะอินค่ะ
ค่ะที่จอยหมากบางปะอิน
เดี๋ยวจะพาผู้ป่วยไปดูนะคะพร้อมกับอาจารย์ในรัฐค่ะ
นะคะ ใช่ค่ะถ้าท่านใดที่มีปัญหาผู้ป่วยมีปัญหาเรื่องโรคมะเร็งทั้งหลายนะคะไปเจอกันที่บางปะอินค่ะมีผู้ป่วยที่เป็นจริงๆให้ท่านสัมภาษณ์สดๆเราเองไม่ได้อวดสรรพคุณเกินจริงหรอกนะคะแต่ให้เขาป่วยเขาเป็นคนพูดเองจะดีกว่านะคะเจอกันค่ะท่านใดที่มีปัญหาสุขภาพเจอกันที่ JC หมากบางปะอินในวันที่ 1 ช่วงเวลาบ่ายโมงตรงนะคะบ๊ายบายแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ